สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ คุณได้ The World นะคะ เขาได้ 8 ถ้วย วันนี้จะมีการจบวัฏจักรนะคะ วัฏจักรที่ไม่ดีนะ แล้วก็มีโอกาสจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ นะคะ ที่ทำให้คุณนั้นมีความสุข มีความพึงพอใจมากขึ้นนะคะ เกี่ยวเนื่องกับความรักความสัมพันธ์ ตัวแฟนได้ไพ่8ถ้วยนะคะ เขาเองก็ไม่ต้องการที่จะมีปัญหาเหมือนกันนะคะ เขาก็อยากจะปลีกวิเวกนะคะ ถ้าคุยไม่รู้เรื่องนะคะ ก็คืออยากอยู่ใครอยู่มันไปก่อน แต่ว่าเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยจะไม่มีต่อไปนะคะ ก็คืออาจจะหมายถึงการยอมแพ้ของฝ่ายแฟนนะคะ แล้วก็ได้ตกลงกันใหม่ ได้เริ่มต้นกันใหม่เนาะ มีพลังงาน if you believe นะคะ ถ้าคุณยังมีความเชื่อมั่นนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ยังไงก็ได้ไปต่อนะไพ่ฮันนีมูนนะคะ เดี๋ยวสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยก็จะลงตัวมากขึ้นนะคะ จะได้มีเวลาที่เหมือนกับช่วงที่รักกันใหม่ๆนะคะ แต่ตอนนี้มองว่าเรื่องความขัดแย้งมันจะจบลงนะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่นะ แต่ต้องให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะ